วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุก กระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆของเราหน่อยค่ะ
เด็กๆเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปรับรางวัลนะคะ ฝั่งคุณครูตุ๊กนะคะ เดี๋ยวฝั่งคุณครูแก้วนะคะ
เยี่ยมมากเลยนะคะขอชมเชยน้องนะคะไม่มีใครร้องไห้เลย
ค่ะ ค่ะ โต5โต6ไปรับรางวัลได้
เยี่ยมมากเลยนะคะ
ในโอกาส
น้องๆห้องโต3และโต4นะคะคนไหนที่อยู่กับผู้ปกครองส่งได้ที่เวทีได้เลยนะคะ ด้านนี้ว่างนะคะครูต้อยฝั่งนี้ว่าง ชั้น2ก็ว่างนะคะ
น้องๆเด็กโต
ชุดนี้มีร้องไห้ใช่ไหมคะ
มี พอดีเขาตื่นเวทีค่ะ เดี๋ยวถ้าทำบ่อยๆก็คงชิน
ตื่นเต้น ค่ะตื่นเต้น
ค่ะ
ไม่เป็นไรลูกถึงแม้ร้องไห้ก็ได้รางวัลเหมือนเดิมนะลูกนะอย่าลืมตอนรับรางวัลไปรับกับเพื่อนๆนะคะ
พร้อมหรือยังคะคุณครูเล็ก ยังพร้อมแล้วเหรอคะ พร้อมแล้วค่ะ ต่อไปขอเชิญชมการแสดงชุดรำวงดาวพระศุกร์ของเด็กๆห้องโต3และโต4ได้แล้วค่ะ เด็กๆจีบมือลูกจีบมือ
ย่อลูกย่อย่อเลยเออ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  คุณครูรำกับเด็กๆได้เลยค่ะครูเล็กขาลำเลยค่ะ เออ
เด็กๆรำตามคุณครูลูกรำตามคุณครูลูก
ผู้ปกครองรำกับเด็กๆได้นะคะ คุณครูโต5โต3โต4อยู่ที่ไหนนะคะเชิญหน้าเวทีนะคะกับครูแหววนะคะ เชิญกับครูแหววนะคะคุณครูโต3และโต4นะคะ
หัวหน้าคะ
ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆของเราค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ เด็กๆลงด้านครูต้อยเลยนะคะครูต้อยค่ะ ด้านครูต้อยครูแต่สังเกตชุดนี้นะสีสันมากเลย
สดใสค่ะดิฉันชอบ
คุณครูจะเต้นด้วยหรือเปล่าคะ
เชิญคุณครูด้วยนะคะหน้าเวทีนะคะ คุณครูห้องโต1และโต2นะคะจะต้องมาระบำกับเด็กๆนะคะหน้าเวทีนะคะ
น้องใบบัว น้องใบบัว น้องใบบัว
ไม่รู้กัน ไม่มาบอกไม่รู้หรอก จริงๆ
น้องใบบัว
ชายผู้หญิง
น้องใบบัว น้องใบบัว
สูงเนี่ยอ๋อเนี่ยดิอ๋อหน้า เหมือนแม่มัน
การแสดงชุดระบำชาวเกาะนะคะของห้องโต1และโต2นะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ น้องห้องโต1นะคะมีน้องปลายฟ้าน้องไออุ่นน้องโชกุนน้องมีนาน้องพอใจน้องเจ้าคุณน้องเอเชียน้องเจแปนน้องยูริน้องปลื้มน้องข้าวหอม น้องพลายน้องคูเปอร์น้องใบบัว น้องซิดนีย์น้องนโม น้องคิม น้องปองคุณน้องมิกกุ๊กน้องปลายน้องปราบน้องภูมิน้องเฟิร์สนะคะห้องโต2นะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะน้องเฟรม น้องเอเชียน้องกันน้องพอใจ น้องซอน้องดิวน้องวาทู น้องพลอยจ๋าน้องดาด้าน้องกันน้องพลอยใสน้องฮันเตอร์น้องโน้ตน้องฟาซิลราน้องเฟื่องน้องพีน้องเป่าเป่าน้องจินน้องสเปนน้องเบิร์ดแลนด์น้องใบบัวและน้องปัญญานะคะ การแสดงชุดนี้นะคะสดใสมากเลยนะคะ ทั้งชุดทั้ง เครื่องประดับที่อยู่บนหัวนะคะที่แขนด้วย ที่คอด้วยนะคะ ค่ะเชิญค่ะน้องมิกุ๊กขึ้นเวทีนะคะจะได้รางวัลกล่องใหญ่ๆนะ
รางวัลเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณแต่ เด็กๆใส่สวยๆเด็กๆพร้อมหรือยังลูก พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว
คุณครูคะคุณครูหน้าเวทีค่ะคุณหน้าคะ คุณหน้าครูอ้อยใครอีกคะหน้าเวทีคุณครูโต1และโต2เชิญค่ะข้างหน้าเลยนะคะผู้ปกครองถ่ายเอาคุณครูด้วยนะคะ
ครูแหววบอกว่าลูกครูแหววหาย
ได้ค่ะ พาลูกลำค่ะลูกไป
พร้อมหรือยังคะป้าบนพร้อมแล้วค่ะขอเชิญรับชมการแสดงระบำชาวเกาะของเด็กๆห้องโต1และโต2ค่ะ
คุณนาคลงมาคุณนาคลงมา ไป
เด็กมันโต
สวยๆเหมือนครูอ้อยนะลูกนะเร็ว เออ
รำระบำชาวเกาะ
หมุนค่ะลูกหม
ให้เราสุนอจับใจ
น
เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่น กระทบหาดทรายดัง
เด็กหญิงอุบลเก่งมากเลย สายลูกสายสายค่ะสายเออเออ
รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ
หมุนค่ะหมุน
เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่น
น้องเฟิร์สนะคะขึ้นเวทีได้นะคะน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สอยู่ที่ไหนลูกขึ้นเวทีนะคะ อีกรอบค่ะลูกอีกรอบสายค่ะสาย
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่น รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่น รำระบำชาวเกาะ
หมุนค่ะลูกหม
ไพเราะสุนอจับใจ
น
เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่น
ใส่เยอะๆค่ะใส่เยอะๆใครใส่เยอะจะได้กล่องใหญ่ๆเลย ใครใส่น้อยได้รางวัลห่อเล็ก
รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นกระท หาดทรายดังคลื่นเรือ
ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆของเราด้วยค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะค่ะใครน่วมคะคุณครูหรือเด็กๆ
รายชื่อนักแสดงของเรานะคะ มีน้องเอม น้องสีเทียน น้องกวิน น้องใบไผ่ น้องออแกน น้องยูโด น้องพอเพียง น้องปันปันอุ้ยลูกแม่ น้อง ปันปันชยพลนะคะ น้องเชน น้องโอโอ น้องโน้ต น้องฟังชัน น้องคอปเปอร์ น้อง แบมแบม